น้องที่สอบตำรวจหยุดดูคลิปนี้ดีๆครับข้อนี้เนี่ยเส้นผมบางภูเขาเลยนะเป็นข้อที่น้องหลายคนทำกันไม่ได้แล้วเคยออกข้อสอบเก่าสายอำนวยการแล้วข้อนี้จะทำยังไงเดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้ใน30วิครับอย่างโจทย์ข้อนี้เนอะหากน้องคนไหนยังไม่เคยอ่านเนอะเราจะอยู่ในบทที่เราเรียกว่าพหุนามครับพหุนามจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีหลายเรื่องเลยนะมีตั้งแต่เรื่องการแยกวงเล็บต่างๆนะมีพหุนามกำลังสองและก็หนึ่งตัวที่หลายคนมองข้ามแต่มันเคยออกแล้วคือเรื่องเกี่ยวกับการเจอเรื่องเศษเหลือครับกติกาของเศษเหลือคืออย่างนี้โจทย์เขาจะบอกว่าข้อใดคือเศษเหลือจากการนำ x บวก3ไปหารกับ 5x กำลัง2ลบ 3x บวก11น้องจำคำพูดพี่บัสดีๆเรื่องนี้เนี่ยมีเทคนิคการทำอยู่เพียงแค่2ขั้นตอนฟังดีๆนะได้แล้วได้เลยครับขั้นตอนที่1ถ้าเผื่อโจทย์เขาบอกว่าเนี่ยอยากเนี่ยหาเนี่ยเศษเหลือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ให้เราเอาตัวนี้ซึ่งโจทย์เขาจะกำหนดมานะว่าตัวไหนจะเอาไปหารถูกต้องไหมครับให้น้องจับ x บวก3ในที่นี้เป็น x บวก3จับเท่ากับ0ครับเราจับเท่ากับ0ง่ายๆเลยแล้ว x ก็จะได้คำตอบมาเป็นลบ3โอเคป่ะ x จะมีค่าเท่ากับลบ3และเมื่อแปะแบบนี้น้องบอกแล้วไงต่อพี่บัสเข้าสู่ step ที่2คือให้เอา x ลบ3เนี่ยเข้าไปแทนที่โจทย์จบแล้วเหรอพี่บัสจบแล้วครับน้องแค่นี้เองเราก็จะได้คำตอบมาเป็น5คูณกับลบ3กำลัง2ลบกับ3คูณกับลบ3และบวกด้วย11ครับดังนั้นลบ3กำลัง2มีค่าเท่ากับ9ถูกป่ะ3กำลัง2คือ9ลบเจอลบเป็นบวก5คูณ9เป็น45ลบ3คูณกับลบ3ลบเจอลบเป็นบวก3คูณ3เป็น9บวกกับ11ครับน้องถัดมาครับ9บวกกับ11เป็น20 20บวกกับ45กลายเป็น65ดังนั้นข้อนี้ตอบทันทีตอบเบอร์3เรียบร้อยแค่นี้ทบทวนอีกรอบหนึ่งมีอยู่เพียงแค่2ขั้นตอน1จับไอตัวที่มันจะเอามาหารเนี่ยจับมันเท่ากับ0ย้ายข้างให้เรียบร้อยเราจะได้ x ออกมาโอเคป่ะหลังจากนั้นเอามาแทนค่าจบและแค่นี้เองอะถัดมาลองดูโจทย์ข้อนี้ครับน้องนี่คราวนี้ถ้าเกิดเราเจอเหมือนเดิมเลยไม่ต้องคิดมากนะครับเขาบอกว่าอะไรน้อง x ลบ3ก็จับเลย x ลบ3เท่ากับ0ครับแสดงว่า x เดียวมีค่าเท่ากับอะไรก็ลบ3ย้ายไปฝั่งขวากลายเป็นบวก3ดังนั้นเราจะได้แล้วขั้นตอนที่1คือ x เท่ากับ3ดังนั้นเอาเข้าไปเลยเข้าไปแทนค่ากลายเป็น5คูณกับ x กำลัง2ก็คือ3กำลัง2นะลบกับอะไรน้องลบกับ3คูณกับ3บวก11อ่ะคราวนี้กลายเป็นอะไรนะ3กำลัง2เป็น9 5คูณกับ9เป็น45ถัดมา3เจอกับ3เป็น9แล้วก็บวกด้วย11ครับถัดมาก้อนนี้เป็นไงน้อง45ลบกับ9 45ลบ9แบบไวๆกลายเป็น36ครับนี่36บวกกับ11กลายเป็น47ข้อนี้ได้ตอบเบอร์1แค่นี้เองครับลองมาดูโจทย์ข้อนี้นิดนึงนี่ข้อนี้นะครับข้อนี้ตอบอะไรนะครับ1 2 3หรือ4คอมเมนต์บอกพี่บัสนิดนึงเนอะเดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้นะครับอย่างที่บอกว่า ตอนนี้หลายคนน่าจะเพิ่งผิดหวังมาจากสายพิสูจน์หลักฐาน แล้วทั้งที่คะแนนเนี่ยมันต่างกันนิดเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่บัสอยากให้น้องลุยต่อโดยเฉพาะแก๊งปราบปรามนสต17 แล้วก็อำนวยการ 600 อัตราที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ ขอให้น้องทุกคนทุ่มเทและเต็มที่ให้ได้ ยังไงอนาคตของเราต้องสอบติดแน่นอน ยังไงพี่บัสเป็นกำลังใจให้ ใครอยากรู้คำตอบอย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกดติดตามช่องพี่บัส GURU POLICE Academy ไว้ แล้วเจอกับพี่บัสที่คลิปหน้าครับ